การเมืองการปกครองมันมีหลัก ถ้าหลักมันผิดปุ๊บเนี่ย นะฮะเดี๋ยวโควิดตามมาเนี่ยเราเห็นเลยว่าเขาเนี่ยเขาผิดละ ถามรัฐบาลถูกหรือผิดอันไหนถูกผมบอกถูกอันไหนผิดผมบอกผิด คราวนี้ เขาต้องเลี่ยงบาลีด้วยการให้ด้วยความเกรงใจเสื้อผ้าหน้าผม สหรัฐมีอิทธิพลของเขาก็ยอมไม่เข้ามา ถ้าติดทำไมก็ซวย ซวยก็แค่ไม่เป็นไรเขามาในพื้นที่เขามีหมอมาด้วยเขาตรวจแล้วไม่ต้องกักก็ได้นะพูดง่ายๆคือคำแค่นี้ไม่ต้องกักก็ได้เนี่ย ยอมเข้าแค่นี้ไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องเปิดนักธุรกิจผู้ค้านักลงทุนมาก็บอกก็ต้องเปิดด้วยกันไม่ใช่แค่นี้อย่างเดียวไม่ใช่สองมาตรฐานหรือมาตรฐานเดียว นักธุรกิจก็เข้ามาได้ไม่ต้องกักโรคเลยไปกันใหญ่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับเรื่องสถานการณ์โควิด เรียนหุ้นส่วนก่อนนะครับเรื่องสถานการณ์โควิดทั่วโลกณวันนี้มีผู้ติดเชื้อนะครับทั่วโลก นะครับมากที่สุดในประวัติการในระยะวัน2วันที่ผ่านมาถึง 200,000 คนในสหรัฐอเมริกาหลังจากการประกาศวันชาติของเขามีผู้ติดเชื้ออยู่ 1.3 แสนคน นะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศในวันชาติบอกว่าเขาชนะ โควิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ในประเทศไทยยังไม่กล้าเลย ไทยเป็นอันดับ2ของโลกในระยะที่ผ่านมา รองลงจากประเทศออสเตรเลียล่าสุดประเทศออสเตรเลียมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นถึง10จุดมากกว่า75ราย ตอนนี้ต้องประกาศเคอร์ฟิวนะครับแล้วก็ประกาศ shutdown นะครับในเมืองต่างๆใครข้ามเมืองโดยไม่รับอนุญาตก็มีความผิดฮะมีโทษปรับอย่างรุนแรงในประเทศออสเตรเลียทำให้ออสเตรเลียเนี่ยร่วงลงมาเลยนะครับ ไทยก็กลับกลายเป็นประเทศ ที่แก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้เป็นอันดับหนึ่ง สถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกในระลอกที่ 2 กำลังเกิดการกักตุนอาหารการติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มจากเดิม 12 เท่าตัว แต่ประเด็นวันนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าผมใช้คำพูดว่าวอนหาเรื่องอีกแล้ว สบคนะฮะของประเทศไทยเนี่ยอนุญาตต่างชาติเข้าไทยโดยไม่ต้องกักโรคหวังกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับเป็นข่าวที่อ้างอิงถึงคุณวาสนานาน่วมนะ สบคงัด2คำสั่งเปิดช่องต่างชาติเข้าไทยโดยไม่ต้องกักตัว แต่ต้องทำตามกฎ6ข้ออย่างเคร่งครัดหวังฟื้นเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการทูต นะครับแจ้งผู้บัญชาการทหารบกเข้าสหรัฐอเมริกาทำตาม กำหนด ฉบับที่ 12 อนุ 2 นะครับและคำสั่งสบคที่ 7/2563 อนุ 2 ไฟเขียวนะครับต่างชาติ <coughs> หลายประเภทเข้ามาโดยไม่ต้องกักตัวนักลงทุนนักธุรกิจ เข้ามาเซ็นสัญญาเดินหน้าเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการทูตหลังโควิด นะครับหลังจากเสียงวิจารณ์ แล้วก็การไม่สบายใจของคณะของผู้บัญชาการทหารบกของสหรัฐอเมริกาซึ่งเดินทางมา เยือนเป็นแขกนะครับของกองทัพบกในวันที่ 9 ถึง 10 กรกฎาคม ตามคำสั่งของสบคที่ไม่ต้องกักตัวแต่ปฏิบัติตามกฎของสบคอย่างเคร่งครัดนั้น มีรายงานข่าวจากสบคว่ากรณีที่คณะของผบ.ทบ.สหรัฐอเมริกาไม่ต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วันนั้นว่าเป็นไปตามกฎข้อบังคับ ของสบคฉบับที่ 12 คณะของผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐอเมริกาจัดอยู่ในกลุ่มที่ 2 คือผู้ที่ มีเหตุยกเว้นหรือ กรณีที่นายกรัฐมนตรีหรือหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินกำหนด อนุญาตหรือเชิญให้เข้ามาในราชอาณาจักรได้ตามความจำเป็นโดยอาจกำหนดเงื่อนไข และก็เงื่อนเวลาได้ รวมทั้งคำสั่งสบคที่ 7/2563 นะครับสำหรับกลุ่ม 2 จะมีเพียงเรื่องของการคัดกรองตรวจเอกสารตรวจโควิด -19 การมีผู้ติดตามด้านการแพทย์และสาธารณสุขตลอดระยะเวลาที่อยู่ในราชอาณาจักรไทย นะครับโดยครั้งนี้ทีมติดตามไว้ทั้งหมด 5 คนจะเดินทางโดยยานพาหนะที่จัดเตรียมไว้ และ ตามแผนการเดินทางที่มีเท่านั้นนะครับทั้งนี้ที่ผ่านมาสบคเคยแนะนำให้ผบ.ทบ.สหรัฐอเมริกาเลื่อนการเดินทางออกไปก่อนแต่กำหนดการของผบ.ทบ.สหรัฐอเมริกาเนี่ยวางแผนมา3ประเทศคือสิงคโปร์ไทยและญี่ปุ่น มาทำไมฮะสิงคโปร์ไทยญี่ปุ่นทราบไหมพยายามจะไปกดดันฮ่องกงไปกดดันจีน ดังนั้นเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรวมถึงมาตรการสากลในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ที่กระแสข่าวนะครับ แสดงต่อนานาชาติสบคจึงอนุญาตให้เข้ามาได้ แต่ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของไทยอย่างเคร่งครัด อีกทั้งนะครับใช้เวลาเพียง 2 วัน โดยเป็นเครื่องบินส่วนตัวตรวจโควิด -19 กักโรคจากสหรัฐอเมริกาแล้วมาทำการตรวจก่อนเดินทางเข้าจากสหรัฐอเมริกามาสิงคโปร์ นะครับ แล้วก็ตรวจทั้งขาเข้าและขากลับ และก็มาที่สนามบินดอนเมืองอีกครั้งเพื่อมาเยือนไทยนะโดยมีสาธารณสุขติดตามโดยไม่ได้ออกนอกเส้นทาง ไม่ได้พบปะคนนอกตารางนะครับ ส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องพบปะติดตามคณะต้องกักตัว 14 วันหรือไม่ก็ต้องดูตลอด 2 วันหาก ในคณะทบ.สหรัฐอเมริกาไม่มีใครติดเชื้อโควิด -19 ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่จำเป็นจะต้องกักตัว สบคนะครับ ไม่ได้สองมาตรฐาน หรือกลัวเขาอย่างที่วิจารณ์กันแต่ต้องเปิดประเทศ ทั้งนักการทูตการเศรษฐกิจการค้าเดินต่อไปได้เพราะนักลงทุนต่างชาติที่บินเข้ามาเจรจาการลงทุนด้วย จึงต้องนะ มีมาตรฐานกลางคือคนอย่าง คนอื่นทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นคณะผบ.ทบ.สหรัฐอเมริกามาเป็นครั้งแรกต่อจากนี้คณะประเทศอื่นๆก็จะเข้ามาหรือนักลงทุนใหญ่มาเซ็นสัญญาสบคก็ต้องทำลักษณะเดียวกันคณะกรรมการสบคก็ระบุแบบนั้น <laughs> เขามาทำไมทราบไหมฮะ เขามากดดัน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และก็ไทย เข้าร่วมทำสงครามกับจีน ที่ฮ่องกง เล่นงานจีน เพราะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ย ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย ริพับลิกันเนี่ย ใช้หลักชาตินิยมเป็นสำคัญโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First ท่านผู้ชมสังเกตให้ดีขณะโควิด -19 กำลังระบาดอย่างหนักเนี่ย เขาก็เดินกลยุทธ์เล่นงานจีนเป็นสำคัญเหมือนกัน คว่ำบาตรจีน นะครับเอาอังกฤษ นะครับ อังกฤษสหรัฐอเมริกาแล้วก็ออสเตรเลียคว่ำบาตรฮ่องกงเล่นงานจีนด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นคำแนะนำจากฝั่งของริพับลิกัน ตอนนี้ เขากำลังส่งผู้บัญชาการทหารบกมาในประเด็นนี้เขาส่งผู้บัญชาการทหารบก มาก็ เดินเกมทรัมป์ให้มา จู่ๆก็มากระทันหันเนี่ย นะประเด็นคือมาเพื่ออะไรผมอธิบายไปแล้วเคยอธิบายไปหลายคลิปแล้วแต่ประเด็นเนี่ยที่น่าสนใจคือ สบคอ้างกฎหมายโน่นนี่นั่นทำได้โน่นนี่นั่นเพราะพี่ศรีสุวรรณจรรยาไปร้องว่าสองมาตรฐาน ประเด็นก็คือว่า สรุปอ้างกฎหมายเรียบร้อยกฎหมายให้เข้าอ่ะแต่ก็บอกมีหมอมาด้วยมีหมอไปติดตามมาช่วยดูแลด้วยคือเกรงใจเขาเอาไว้ง่ายผมเข้าใจแหละผมเข้าใจว่าเกรงใจเขา เพราะปัจจุบันนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ย เป็นทหาร นะครับกองทัพบกเนี่ยผู้บัญชาการทหารบกที่เข้ามาเขามามีอิทธิพลต่อทหารไทย เพราะเสื้อผ้าหน้าผม ของทหารไทยมาจากสหรัฐอเมริกาการฝึกของสหรัฐการฝึกในทหารไทยก็มาจากสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญ นะครับงบประมาณ นะครับในการฝึกคอบราโกนะครับก็สหรัฐอเมริกาสนับสนุนคือเขามาวางเกม ทำสงครามในประเทศไทยแบ่งพวกคนละฝั่งไทยกับสหรัฐอเมริกากลุ่มหนึ่งไทยกับสหรัฐอเมริกาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็วางเกมทำสงครามในประเทศไทยเหมือนบุกในประเทศไทยว่าถ้าเขายึดเขาจะยึดยังไงให้ชนะ นะครับเขาก็ได้รับความชำนาญทั้งฝ่ายรุกและฝ่ายรับ นะครับวางเกมเล่นกันมาฝึกร่วมกันมาดูวิถีชีวิตของคนไทยนะครับและเขาเอาเงินให้ 200-300 ล้านบาทนะเพื่อในการฝึกครั้งนี้ก็ทำมาทุกปีจนทหารสหรัฐอเมริกาถ้าบุกประเทศไทยขึ้นมาเขาสบายเลยก็พร้อมจะบุกเลย นะครับทหารไทยก็ได้รับอิทธิพลจากฝั่งสหรัฐอเมริกาเสื้อผ้าหน้าผมท่าตะเบะท่าทุกอย่างมาจากสหรัฐอเมริกาหมดหลักสูตรมาจากสหรัฐอเมริกาทั้งนั้น นะครับ แต่ถ้าจะให้ทหารไทยไปทำเกมเล่นไปเล่นเกมเหมือนคอบราโกในสหรัฐอเมริกาเขาไม่ยอม <laughs> เพราะอะไรเขาไม่โง่ไงเขาไม่โง่ นะครับถ้ามันเกิดว่ามีสงครามขึ้นมาถ้าจะบุกยึดประเทศไทยเขาบอกหวานหมูเพราะว่าอะไรฉันมาเล่นหลายรอบแล้ว นะก็แค่เอาเงินมาวาง 200-300 ล้านบาทประเทศไทยโอ้โหถือว่าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นศรีได้เงินโอ้สหรัฐให้ความสนใจมาเล่นเกมในประเทศไทยจริงๆไม่ใช่เขามาล่อ นะครับอันนี้ทหารไทยควรจะรู้นะผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศเคยพูดให้ผมฟังหลายครั้ง นะครับว่ามันเป็นหลักคิดที่ผิด นะครับอ้างความสัมพันธ์เป็นหลักคิดที่ผิดและอันตรายมาก ในอนาคต เพราะเคยทำวิจัยมาแล้วนะครับถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่3ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งถ้าไทยจำเป็นจริงๆจะต้องอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เราจะไม่ได้อยู่ฝั่งสหรัฐอเมริกา ไปดูผลการวิจัย นะครับของนักเรียนเสทหารมีการทำงานวิจัยจนเป็นรายละเอียดขึ้นมาเลย ไปดูไปศึกษาดู นะฮะ โรงเรียนเสทหารได้มีการทำวิจัยเรื่องนี้มีนักศึกษาวิชาทหาร เสรีการเขาทำงานวิจัยเรื่องนี้มาหมดแล้ว นะครับก็ควรจะรู้นะสิ่งเหล่านี้คืออันตรายสำหรับประเทศ ประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้ การเข้ามายังประเทศเนี่ย ไม่ใช่เขาก็ลามอ่ะนะหลังจากที่มีการกล่าวหาเรื่องของทหารสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เข้ามาไม่ต้องกักโรคตรวจโควิดแต่ไม่ต้องกักโรคนี่คราวนี้จะเอานักธุรกิจผู้ค้าอะไรมากันใหญ่เลย ก็อย่างผมที่เกริ่นไปแต่แรกโควิด -19 มันกำลังระบาดอย่างหนักเนี่ย ก็ระบาดอย่างหนักรัฐบาลทำแบบนี้เพราะอะไร คือเวลาเดินยุทธศาสตร์การเมืองเนี่ยผมเรียนท่านผู้ชมมาเรียนหุ้นส่วนคงทราบ ผมอธิบายซ้ำย้ำอีกครั้งแล้วกันว่า ปัจจุบันเราอยู่ในยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟู เดินมาตามหลักให้ถูกผมเคยบอกไว้ว่าเราจะไม่ใช่เป็นเพียงอันดับหนึ่งของเอเชียแต่เราจะเป็นอันดับหนึ่งของโลก วันนี้คงเป็นคำตอบนะเราเป็นอันดับหนึ่งของโลก ถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ ตอนนี้เข้าสู่เฟสที่2มันจะต้องเข้าสู่กระบวนการเก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่น นะครับมันต้องเข้าเฟสต่อไปที่เรียกว่าการปฏิรูป นะครับ และเฟสต่อไป คือ เรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ เรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นปรากฏว่ารัฐบาลยังไม่พร้อม เพราะเคลียร์บางเรื่องยังไม่พร้อมแต่ก็เริ่มวางตัวการเลือกตั้งท้องถิ่นไปแล้วให้พลเอกประวิตรดำเนินการ นะครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะเพราะยังไม่พร้อมนะศาสตร์ยังไม่ครบมาอธิบายยังศาสตร์ยังไม่ครบ นะครับ ส่วนเรื่องของการปฏิรูป นะครับปรากฏว่าก็ไปตั้งกรรมการปฏิรูปขึ้นมานะครับ ตั้งกรรมการปฏิรูปขึ้นมาทั้งหมด183คน นะครับมี13คณะ ที่ผมจำชื่อได้ก็บวรศักดิ์ซึ่งเคยร่างรัฐธรรมนูญและโดนคว่ำไปเจ๊งไป คนนั้นนะแล้วก็ มีอาจารย์อีกท่านหนึ่ง เสรีวงษ์มณฑานะท่านก็เป็นคนเก่งนะท่านก็มาควบคุมสื่อมาปฏิรูปสื่อบอกวิธีการนี้เป็นวิธีการผิดและจะปฏิรูปอะไรไม่ได้เลย นะครับ แล้วก็ต่อมา ก็ผมให้ <coughs> ที่ยุทธการที่ชื่อว่าพัฒนา เศรษฐกิจเนี่ยยุทธวิธี <coughs> ในระยะกลางเนี่ยคือการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ย ก็ เสนอแนะว่าควรเอาคนดีๆด้านเศรษฐกิจเข้ามา เขาก็เอาคุณนฤมลมา <laughs> พอคุณเอานฤมลมาแค่มีชื่อเข้ามาคนก็ ยี้ทั้งประเทศก็เป็นคนเก่งนะแต่คนเขาไม่ชอบ ประชาชนก็ไม่ชอบทำโพลมันก็ไม่ชอบ พอหลักมันผิดปุ๊บเนี่ยคราวนี้ก็โควิดไปเลยเห็นไหม การเมืองการปกครองมันมีหลัก ถ้าหลักมันผิดปุ๊บเนี่ย นะเดี๋ยวโควิดตามมาเนี่ยเราเห็นเลยว่าเขาเนี่ยเขาผิดละ ถามรัฐบาลถูกหรือผิดอันไหนถูกผมบอกถูกอันไหนผิดผมบอกผิด คราวนี้ เขาต้องเลี่ยงบาลีด้วยการให้ด้วยความเกรงใจเสื้อผ้าหน้าผม สหรัฐมีอิทธิพลของเขาก็ยอมไม่เข้ามา ถ้าติดทำไมก็ซวย ซวยก็แค่ไม่เป็นไรเขามาในพื้นที่เขามีหมอมาด้วยเขาตรวจแล้วไม่ต้องกักก็ได้เนี่ยพูดง่ายๆคือคำแค่นี้ไม่ต้องกักก็ได้เนี่ย ก็ยอมเข้ายอมเข้าแค่นี้ไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องเปิดนักธุรกิจผู้ค้านักลงทุนมาเลยก็บอกก็ต้องเปิดด้วยกันไม่ใช่แค่นี้อย่างเดียวไม่ใช่สองมาตรฐานหรือมาตรฐานเดียว นักธุรกิจก็เข้ามาก็เข้ามาได้ไม่ต้องกักโรคเลยไปกันใหญ่ สถานการณ์ตอนนี้โควิด -19 กำลังหนัก หนักมากหนักที่สุดตั้งแต่เคยเกิดขึ้นมานะครับสหรัฐอเมริกาอันดับหนึ่งของโลก นะครับ ก็ผมเรียนด้วยความปรารถนาดีนะผมเข้าใจเรื่องผู้บัญชาการทหารบก นะครับเป็นผมผมชี้แจงว่าไงทราบไหมผมจะไม่ชี้แจงออกแถลงการอย่างนี้เลย ผมจะบอกว่าการถ้าจะให้เข้านะให้ผู้นำให้ผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐอเมริกาเท่านะไม่กักโรคผมบอก มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูต ผมจะพูดเลยเป็นความสัมพันธ์ทางการทูต ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเลย ให้เข้า ผมจะไม่พูดถึงเศรษฐกิจอื่นๆแล้วว่าโอ้จะเปิดให้เศรษฐกิจนั่นผมจะไม่เลี่ยงบาลีผมจะพูดตรงๆเลย ผมไม่เข้า ผมรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว แค่นี้ เอาชัดๆเลย นะครับพลาดก็พลาดไม่ต้องเลี่ยงบาลีบอกว่าอุ้ยนะฮะนักธุรกิจผมก็ให้เข้าแล้วไปออกคำสั่งขึ้นมาโอ้ยไม่ใช่เข้าเฉพาะทหารสหรัฐอเมริกานะนักธุรกิจก็ให้เข้านักลงทุนก็ให้เข้านักท่องเที่ยวก็ให้เข้าเผื่อมันจะเป็นอย่างนั้นเผื่อมันจะเป็นอย่างนี้ คือยุคปัจจุบันมันยุคนิวมีเดีย นะฮะอ่านปุ๊บเขารู้ทันทีประชาชนก็รู้ทันทีตายแน่ๆอะไรงานนี้ และคราวนี้แทนที่ว่าจะแก้ปัญหาเฉพาะผู้บัญชาการทหารบกของสหรัฐอเมริกาคราวนี้นักธุรกิจมาลามผู้บัญชาการทหารบกไม่ติดแต่ปรากฏว่าเจ้าอื่นลามขึ้นมาแล้วก็ไปกันใหญ่ นะครับพอหลักการเมืองมันผิดมันก็เป๋เป๋ออกทะเลไปมหาสมุทรนี่ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับอะไรมันผิดปุ๊บเนี่ยนะ การเมืองยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมันเหมือนลูกตุ้มนาฬิกามีจังหวะ มันเป็นยุทธวิธีที่มีศิลปะ ถ้าพลาดก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยผิดเลย อันเนี้ยถ้ามีคนติดเชื้อเพียงหนึ่งคนนะ เอาอยู่ก็เอาอยู่เอาไม่อยู่ก็ลาม นะก็ผมก็ภาวนานะ <coughs> ว่าไม่ต้องติด ไม่โดนให้รอดไปให้ได้ผมก็ช่วยเหลือนะก็พยายามที่จะ เป็นกำลังใจช่วยแล้วกัน นะครับแต่หลักที่ว่าเนี่ยมันผิด นะครับส่วนที่เข้ามาทำไม <coughs> ที่ สิงคโปร์ ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ไทย เขามีเป้าหมายมากดดันให้ไปเล่นงานฮ่องกงให้เปิดบีบเล่นงานจีน เพราะ พรรครีพับลิกันเนี่ยเสนอบอกว่าต้องการการเล่นงานจีนเนี่ยจะทำให้ทรัมป์ได้คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นทรัมป์ยังสั่งผู้บัญชาการทหารบก มาอย่างกระทันหันด้วย นะครับจึงเป็นที่มาของ น้ำมะพร้าวน้ำกะทิในประเทศไทยที่อ้างเรื่องลิงก็ตามมาด้วยเด็กนักศึกษาเนี่ย ที่เรียนสหรัฐอเมริกาไม่ให้วีซ่าเสยบีบเนี่ยก็บีบให้ไทยเข้าร่วมประเทศไทยไม่เข้าร่วมเขาก็บีบเอาอย่างเงี้ยประเทศอื่นก็โดนเหมือนกัน นะครับอังกฤษเนี่ยไม่เข้าร่วมกับเขาเขาจัดการเรื่องแฉ นะฮะเรื่องอะไรเรื่องนักธุรกิจที่ตายไปแล้วไปค้ากามเนี่ยแล้วก็ปรากฏว่ามีไปเกี่ยวข้องกับเจ้าชายนะก็เล่นงานอังกฤษก็โดนนะไม่โดน ถ้าศึกษาการเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้งจะรู้ว่าโหยเขาบีบเกมเล่นทุกอย่าง บีบตัวละครบีบในฝั่งของยุโรปจากยุโรปเสร็จก็มาบีบเอเชียหลักนี้เรียกว่าอะไรยุทธศาสตร์โลกล้อมประเทศ กำลังเล่นงานจีน จีนแพ้ไหมผมว่าจีนไม่แพ้หรอกเกมนี้ไม่นานหรอก แต่เรื่องโควิด -19 ก็เรียนด้วยความปรารถนาดีนะ พลเอกประยุทธ์มาผิดทาง นะครับมาผิดทางแล้วก็แก้ไขซะนะวิธีการแก้ไขไม่ยากหรอกนะครับก็หาวิธีแก้ดูนะครับเราก็ผู้ชม ก็เป็นกำลังใจให้อันไหนบอกถูกก็บอกถูกอันไหนบอกผิดก็บอกผิด นะครับถ้าผิดแล้วก็ลองไปแก้ดูนะครับแก้ไม่ได้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าโอเคอันนี้แก้ได้อันนี้แก้ไม่ได้อันนี้แก้ถูกแก้ไม่ถูกแต่ตอนนี้ผมเรียนว่าแก้ผิดนะครับลองไปปักหลักแก้ให้ดีตั้งสติให้ดีกินให้ได้นอนให้หลับเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ก็จะนำพาประเทศไปได้แต่หลักที่ท่านทำอยู่ตอนนี้ผิด นะครับส่วนมีคนตั้งคำถามกับผมนะในกลุ่ม LINE บอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยผม นอนเยอะไหมนะเห็นผม on Facebook on Line ตลอดผมเรียนวันหนึ่งก็ประมาณปกติก็นอนประมาณสัก 5-6 ชั่วโมง นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยยามประเทศวิกฤตตลอด 20 ปีที่ผ่านมาผมค่อนข้างจะได้นอนน้อย นะครับเพราะมันจะมีเรื่องสารพัดเกิดขึ้น นะครับก็จะคอยดูคอยเล่าแล้วก็คอยอธิบายว่าตรงนี้มันเกิดตรงนี้ตรงนี้มันเกิดตรงนี้ตรงนี้มันเกิดตรงนี้ นะครับปัญหามันเกิดจากอดีตมันเป็นอย่างนี้ปัจจุบันมันเป็นอย่างนั้นอนาคตต้องแก้อย่างนี้ประมาณนั้น ทำแบบนี้ไม่ได้มาวัน2วันนะครับทำแบบนี้มา20กว่าปีแล้ว นะฮะทำบางคนก็ท้อหรือเปล่าเหนื่อยก็ไม่ท้อหรอกไม่ท้อไม่เหนื่อยไม่คิดอะไรมาก การทำความดีเพื่อความดีไม่ได้หวังได้ท้อนะฮะวันนี้ไปกดตังค์มาโอ้โหมีตังค์ในบัญชี16 บาทผมก็ไม่ท้อ16ก็16 บาท นะแว่นก็หักนะต้องสั่งซื้อแว่นไม่เหมือนชาวบ้านตาก็เอียงสั้นก็สั้นนะเอียงก็เอียงสั้นก็สั้นยาวก็มีนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าพังทีนึงนี่โอ้โหเรื่องใหญ่ นะฮะก็เลยต้องใช้เวลาทำแว่นเสียเวลาต้องไปสั่งซื้อโอ้ยมันสารพัดนะครับ ผมไม่ท้อนะผมเรียนหุ้นส่วนผมไม่ท้อแล้วก็ผมพยายามจะทำให้ดีที่สุดนะผมต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่พิมพ์มาทางกลุ่ม LINE นะครับในห้องกลุ่ม LINE ผมขอบคุณทุกกำลังใจที่แสดงความคิดเห็น ที่ผ่านมาโดนด่ามาเยอะแล้วไงก็เลยชินเฉยๆนะครับแต่กำลังใจก็เป็นกำลังใจ นะครับในการเดินต่อไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือยึดประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญไม่ได้ยึดตัวบุคคลนะครับ ส่วนรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อันไหนทำถูกในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองผมบอกเลยอันนี้ถูก อันไหนผิดผมบอกผิดผิดก็ต้องไปแก้นะครับเหมือนทำการบ้านอ่ะมีถูกและผิดนะอันไหนเห็นและยึดประโยชน์ตัวเองก็บอกอันนี้มันยึดประโยชน์ตัวเองแล้วนะฮะมันไม่ใช่ยึดประโยชน์ประเทศชาติละแล้วสุดท้ายยังมีปัญหานะก็ลองดูนะครับตอนนี้พอหลักมันผิดปุ๊บก็นี่ไงอย่างที่เราเห็นเนี่ย โควิด -19 ก็เลยเริ่มออกทะเลนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะเกิดการแพร่ระบาดในประเทศไทยอีกรอบหนึ่งเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้สูงไหมสูงมากนะมันเริ่มต้นจากอะไรการตัดสินใจผิดของรัฐบาลนะครับมีตัวแบบไหมที่การตัดสินใจผิดของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่พลเอกประยุทธ์สั่งการเองมีฮะ จำได้ไหมฮะตอนเกิดโควิดระบาดใหม่ๆ การกักโรคนะครับ พลเอกประยุทธ์เอา สั่งให้ไปการผมบอกให้กักโรคที่สัตหีบพอกักโรคสักพักหมอบอกว่านะครับกลับบ้านได้นะก็ปรากฏว่าจัดรถจัดลานะฮะพาคนกลับบ้าน นะฮะ100 กว่าคนปรากฏว่าระบาดไปทั่วประเทศเลยแล้วก็ไประบาดในสนามมวยเป็นที่มาในระบาดในสนามมวยก็ตุ้มลงประเทศเลยทีนี้ นะครับ กลับมาจากอิตาลีกลับมาจากเกาหลีใต้ตอนนั้นนะนี่คือความผิดพลาดของรัฐบาลต่อมาก็บอกว่าตั้งโรงพยาบาลว่าก็เลยเปิดยุทธการใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าไวรัสวินาศประชาชนพ้นภัยแล้วก็เปิด3ยุทธการบางนู่นนี่ก็มีรายละเอียดอื่นก็ทำจนกระทั่งมาเป็นอันดับหนึ่งของโลก ตอนนี้รัฐบาลกำลังทำผิด กำลังทำเรื่องที่เสี่ยงมาก นะครับทำเรื่องที่เสี่ยงมากผบ.ทบ.มาเต็มที่ก็ไม่เกิน50คน นะของสหรัฐอเมริกาแต่ไอ้นักธุรกิจต่างๆเนี่ยอันตรายฮะ การตัดสินใจของท่านในการเลี่ยงบาลีเป็นการตัดสินใจที่ผิด การไปเลี่ยงการตอบโต้นะครับทุกเม็ดเนี่ย บางทีก็ต้องหูทนลมบ้างนะ แล้วก็ไปเดินการเมืองเท่าตามองเห็นแค่ต้องการเลี่ยงบาลีเนี่ยสำหรับผมมองว่าเป็นการเลี่ยงบาลี นะครับบอกว่าไม่ได้2มาตรฐาน นะเลี่ยงบาลีว่า2มาตรฐานนวัตกรรมเหล่านี้เท่านั้นมันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นไม่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็จะนำประเทศเข้าสู่อันตราย นะครับอันนี้คือด้วยความเป็นห่วงด้วยความปรารถนาดีนะครับ หลักนี้ท่านผิด แก้ซะนะครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
นี่คือคำสัญญา นี่คือฉันให้เธอ และมันจะมีเพียงแค่เธอที่ฉันจะบอกไป เวลาจะก้าวเดิน เนิ่นนานสักเท่า ไร ถ้อยคำที่ฉันให้เธอไป จะไม่เปลี่ยนจากนี้ จะอยู่เป็นเสียงรวมหัวเราะวันที่เธอแปรมปรี จะอยู่แสดงความยินดี คืนที่เธอสุขใจ จะอยู่คอยเป็น แรงพลัง เมื่อความผิดหวังมากล้ำกลายจะอยู่คอยเป็นกำลังใจไม่ปล่อยเธอทุกทนผู้เดียวจะสุขจะทุกข์ไป ด้วยกัน ฉันและเธอสองเรา จะสุขจะทุกข์สักเท่าไร ไม่มีทางที่คิดปล่อยมือ จะอยู่เป็นเสียงรวมหัวเราะวันที่เธอแปรปรี จะอยู่แสดงความยินดี คืนที่เธอสุขใจ จะอยู่คอยเป็น แรงพลังเมื่อความผิดหวัง มากล้ำกลายจะอยู่คอยเป็น กำลังใจไม่ปล่อยเธอทุกทนผู้เดียวจะสุขจะทุกข์ไป ด้วยกัน ฉันและเธอสองเรา จะสุขจะทุกข์สักเท่าไร ไม่มีทางที่คิดปล่อยมือ
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะและกดไลฟ์นะครับและกดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ